เรื่อง คัมภีร์ขุททกนิกายเปตวัตถุ ว่าด้วยเรื่องเปรตผู้ตัดสินความโกงเป็นต้น ณ บัดนี้จักแสดงพระไตรปิฎกเทศนา มหาวิตถารนัยในคัมภีร์ขุททกนิกายเปตวัตถุ กันที่สามสิบเอ็ด ว่าด้วยเรื่องเปรตผู้ตัดสินความโกงและเปรตติเตียนพระธาตุ เพื่อให้เป็นประโยชน์แก่พระพุทธศาสนาและพุทธศาสนิกชนทั้งหลายตลอดกาลนาน ดำเนินความตามอรรถกถาแห่งเปตวัตถุ คัมภีร์ปรมัตถทีปณีนั้นว่า เมื่อครั้งสมเด็จพระบรมศาสดาประทับอยู่ที่พระเวฬุวนาราม กรุงราชคฤห์ ได้ทรงปรารภเปรตผู้ตัดสินความโกงให้เป็นต้นเหตุ จึงได้ตรัสเทศนาเรื่องนี้ไว้ ให้เป็นผลแก่ประชุมชนทั้งหลาย กล่าวคือในเวลานั้น พระเจ้าพิมพิสารมหาราช ได้ทรงรักษาอุโบสถอยู่เดือนละหกครั้ง ชาวเมืองเป็นอันมากเมื่อจะประพฤติตามพระราชา ก็ได้รักษาอุโบสถเหมือนกัน พระราชาได้ตรัสถามคนทั้งหลายที่มาเฝ้าเสมอว่า พวกท่านได้รักษาอุโบสถหรือไม่ ในคนหลายจำพวกนั้นมีบุรุษผู้ประกอบอธิกรณ์คนหนึ่ง ซึ่งเป็นคนกล่าวส่อเสียด เป็นคนมีมารยา เป็นคนกินสินบน เป็นคนหยาบช้า เมื่อจะกราบทูลว่าข้าพระองค์ไม่ได้รักษาศีลก็กลัว จึงกราบทูลว่า รักษาพระเจ้าข้า เวลาออกจากที่เฝ้าแล้ว สหายของเขาจึงว่า วันนี้เธอไม่ได้รักษาอุโบสถไม่ใช่หรือ เขาตอบว่าใช่ แต่ข้าพเจ้าจะกราบทูลว่าไม่ได้รักษาก็กลัวพระราชา ลำดับนั้นสหายจึงว่า ถ้าเธอไม่ได้รักษาก็จงรักษาเสีย เพราะเวลายังมีอยู่ ถ้าเธอตั้งใจรักษาในเวลานี้ ก็จักเป็นอุโบสถกึ่งหนึ่ง เธอจงตั้งใจรักษาอุโบสถเสีย บุรุษนั้นจึงรับว่าดีละ เวลากลับถึงบ้านแล้ว ก็ไม่ได้บริโภคอาหาร แล้วตั้งใจรักษาอุโบสถ ในกลางคืนก็ได้สิ้นอายุไปด้วยลมอันแรงกล้า ที่เกิดเพราะท้องว่างเปล่า แล้วได้ไปเกิดเป็นวิมานิกเปรต คือเปรตมีวิมานอยู่ในระหว่างเขาแห่งหนึ่ง เปรตนั้นได้เสวยสมบัติอยู่ในเวลากลางคืน ด้วยผลที่ได้รักษาอุโบสถ คือในเวลากลางคืนเขาได้เสวยทิพยสมบัติ ห้อมล้อมด้วยนางอัปสรหมื่นนาง แต่พอถึงเวลากลางวันก็ได้ฉีกกินเนื้อที่หลังตน เพราะบาปตัดสินความโกง และบาปส่อเสียดยุยง อยู่มาวันหนึ่ง เมื่อพระนารถเถระเจ้า ลงจากภูเขาคิชกูฏ ก็ได้พบเปรตนั้น จึงถามว่า ท่านผู้มีกายประดับด้วยดอกไม้ ลูบไล้ด้วยจันทร์ มีผิวพรรณผ่องใสงดงามดั่งดวงอาทิตย์ ทั้งนางบำเรอของท่านก็ล้วนแต่เป็นเทพธิดามีประมาณตั้งหมื่น ซึ่งล้วนแต่มีเครื่องประดับอันสวยงาม มีเครื่องนุ่งห่มอันสวยงาม ส่วนท่านก็เป็นผู้มีอานุภาพมาก ได้เสวยทิพยสมบัติอยู่ตลอดราตรี ส่วนในเวลากลางวันได้ฉีกกินเนื้อที่หลังของตน เธอได้ทำความชั่วไว้ด้วยกายวาจาอย่างไร จึงได้เกิดเป็นอย่างนี้ เปรตนั้นตอบว่า เมื่อข้าพเจ้าเป็นมนุษย์อยู่ ข้าพเจ้าไม่ได้ทำให้เป็นประโยชน์แก่ตน คือได้กล่าวส่อเสียดยุยงโกหกหลอกลวง เวลาข้าพเจ้าไปสู่ที่ประชุมชนเมื่อถึงเวลาจะพูดจริง ข้าพเจ้าก็พูดเท็จเสีย ข้าพเจ้าไม่กระทำตามอรรถธรรม ไม่ประพฤติตามธรรม ผู้ใดกินสินบน ผู้นั้นจักกินเนื้อที่หลังของตนเหมือนกับข้าพเจ้าในบัดนี้ ข้าแต่ท่านนารทะ ท่านได้เห็นด้วยตาของท่านเองแล้ว ขอจงสั่งสอนคนทั้งหลาย อย่าได้ส่อเสียด ยุยงโกหกหลอกลวงเลย อย่าได้กินสินบนของผู้อื่นเลย เมื่อพระนารถะเถระเจ้าได้ฟังดังนี้แล้ว ก็นำไปกราบทูลพระพุทธองค์ให้ทรงทราบ พระพุทธองค์จึงได้ทรงยกขึ้นแสดงให้แก่ประชุมชนทั้งหลาย แล้วทรงแสดงธรรมสั่งสอนคนทั้งหลายตามสมควรแก่เวลา เป็นอันว่าสิ้นเรื่องเปรตผู้ตัดสินความโกงแต่เพียงเท่านี้ ต่อไปนี้เป็นเรื่องเปรตติเตียนพระธาตุว่า เมื่อครั้งพระพุทธองค์ปรินิพพานในระหว่างนางรังทั้งคู่ที่สาลวโนทยานของมัลลกษัตริย์ ในเมืองกุสินารา แล้วมีการแจกแบ่งพระบรมธาตุนั้น พระเจ้าอาชาติศัตรูก็ได้ทรงแห่พระบรมธาตุส่วนของพระองค์ ไปโดยตั้งพระทัยจะแห่ไปถึงเจ็ดปีเจ็ดเดือนเจ็ดวัน คือจะทรงหยุดพักสักการะบูชาไปตลอดทาง แล้วพระองค์ก็ทรงกระทำดังดำริไว้ คนทั้งหลายซึ่งมีจิตเลื่อมใสก็ได้ตายไปเกิดในสวรรค์เป็นอันมาก พวกที่ไม่เลื่อมใส ก็ได้ตายไปเกิดเป็นเปรตมีจำนวนถึง แปดหมื่นสี่พัน คน ในเวลานั้นที่กรุงราชคฤห์ มีกุดุมพีผู้มั่งมีคนหนึ่ง ภรรยาและธิดากับหญิงสะใภ้ของเขา ได้มีใจเลื่อมใสศรัทธา ชวนกันจัดเอาของหอมดอกไม้เป็นต้นไปสู่ที่ตั้งแห่งพระธาตุ เพื่อจะบูชาพระธาตุ กุดุมพีนั้นก็ด่าว่าพวกนั้นว่า ไปบูชากระดูกมีประโยชน์อะไร แล้วก็ติเตียนการบูชาพระธาตุ แต่หญิงเหล่านั้นก็ไม่เชื่อฟัง ได้พากันไปบูชาพระธาตุดังที่ตั้งใจไว้ ต่อมาไม่ช้าหญิงเหล่านั้นก็ได้ตายไปเกิดในเทวโลก ส่วนกุดุมพีนั้นได้ตายไปเกิดเป็นเปรต อยู่มาวันหนึ่ง พระมหากัสสปะเถระเจ้า ได้บันดาลให้คนทั้งหลายเห็นเปรตตนนั้นกับนางเทพธิดาเหล่านั้น แล้วถามว่า เจ้าผู้ยืนอยู่ในอากาศมีกลิ่นเหม็นฟุ้ง มีหมู่หนอนออกจากปากมากัดกินเจ้า เจ้าได้ทำกรรมสิ่งใดไว้ในปางก่อน มิใช่แต่เท่านั้น ยังมีผู้สับฟันเจ้าด้วยศาสตรา แล้วลดด้วยน้ำแสบน้ำเค็ม เจ้าได้ทำกรรมอันใดไว้ด้วยกายวาจาใจ จึงได้มารับทุกข์เช่นนี้ เปรตนั้นตอบว่า เมื่อก่อนข้าพเจ้าได้เกิดในกรุงราชคฤห์ ได้เป็นผู้มีทรัพย์สมบัติมาก เทพธิดาองค์นี้เป็นภรรยา องค์นี้เป็นธิดา องค์นี้เป็นหญิงสะใภ้ของข้าพเจ้า เมื่อเขาทั้งสามถือเอาดอกไม้ของหอมไปบูชาพระธาตุ ข้าพเจ้าก็ได้ว่ากล่าวห้ามปรามเขาเสีย ข้าพเจ้าได้ทำบาปไว้อย่างนี้ พวกที่ติเตียนการบูชาพระธาตุของพระพุทธเจ้า แล้วไปตกนรกอยู่ในเวลานี้ถึง แปดหมื่นสี่พัน คน พวกใดได้บูชาพระธาตุของพระพุทธเจ้า พวกนั้นจะพ้นจากนรก พ้นจากเปรต ขอท่านจงดูเทพธิดาซึ่งประดับประดาร่างกายเป็นอันดีทั้งสามนี้เถิด เทพธิดาทั้งสามนี้ก็ได้มีทิพยสมบัติน่าอัศจรรย์ เพราะผลที่ได้บูชาพระธาตุด้วยดอกไม้ ผู้มีปัญญาทั้งหลาย ย่อมมากราบไหว้นอบน้อมพระพุทธเจ้าผู้เป็นนักปราชญ์ใหญ่ เวลาข้าพเจ้าพ้นจากกำเนิดเปรตนี้ไปแล้ว ได้เกิดเป็นมนุษย์เมื่อใด ข้าพเจ้าจักเอาใจใส่บูชาพระธาตุของพระพุทธเจ้าให้จงได้ เมื่อเปรตนั้นกล่าวอย่างนี้แล้ว พระมหากัสสปะเถระเจ้าก็ได้สั่งสอนประชุมชนสืบต่อไป เป็นอันว่าจบเรื่องเปรตผู้ติดเตียนพระธาตุและจบจูลวรรคที่สามเพียงเท่านี้ ก็แลในเรื่องเปรตทั้งสองซึ่งได้แสดงมาแล้วนี้ เป็นเครื่องชี้ให้เห็นโทษแห่งการกินสินบนและการติดเตียนบุญกุศลได้อย่างชัดเจน เพราะฉะนั้นใครๆอย่าได้เห็นแก่ได้แก่เสีย คืออย่าเห็นแก่ได้จนถึงกับคดโกงเขา อย่าเห็นแก่เสียจนถึงกับเสียดายสิ่งที่ให้ทาน จงเข้าใจว่าการได้ด้วยการคดโกงผู้อื่นนั้น เป็นการไม่ดีโดยแท้ ผู้ใดมีหน้าที่ตัดสินความ ผู้นั้นต้องระวังให้จงดี ต้องตัดสินความให้เที่ยงตรง อย่าเลือกที่รักมักที่ชัง อย่าเห็นแก่สินบาทสินบน จงตั้งตนอยู่ในยุติธรรม ผู้ใดตั้งตนอยู่ในยุติธรรม ชื่อเสียงของผู้นั้นจะเจริญขึ้น เหมือนกับพระจันทร์ข้างขึ้นฉะนั้น ผู้ใดไม่ตั้งอยู่ในยุติธรรม ชื่อเสียงยศศักดิ์ของผู้นั้นจะเสื่อมน้อยถอยลงไปเหมือนกับพระจันทร์ข้างแรม อย่าว่าแต่ผู้ตัดสินความในโรงศาลเลย ถึงผู้ตัดสินความอื่นๆก็เหมือนกัน ต้องตัดสินให้ยุติธรรมจึงจะเป็นการดี การตัดสินความยุติธรรมย่อมทำให้มีชื่อเสียงดี มีลาภยศเจริญขึ้น บาปแห่งการกินสินบนย่อมทำให้เกิดเป็นเปรตฉีกกินเนื้อที่หลังตน คล้ายกับคนรับสินบนในที่ลับหลังคนทั้งหลายฉะนั้น บาปกินสินบนนั้นเมื่อมีมากเข้าก็ให้ไปตกนรก เมื่อพ้นจากนรก ก็ทำให้มาเกิดเป็นเปรต กินเนื้อที่หลังของตนดังที่แสดงมาแล้วนี้ การติเตียนบุญกุศลนั้นก็เป็นบาปกรรมอันหนึ่งเหมือนกัน เพราะฉะนั้นกุดุมพีนั้นจึงได้เกิดเป็นเปรตดังที่แสดงมา การติเตียนบุญกุศลนั้นคืออย่างไร การติเตียนว่าการทำสิ่งนี้ไม่ดี ดังกุดุมพีซึ่งติเตียนว่าการบูชากระดูกจะมีประโยชน์อันใดดังนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้น เมื่อเห็นใครทำบุญกุศล ถึงตนจะไม่พอใจ ก็อย่าได้ติเตียนให้นิ่งไว้แต่ในใจ ถ้าติเตียนออกไปก็จะได้รับบาปกรรมเหมือนกุดุมพีคนนั้น หนทางที่ดีก็ควรสรรเสริญการทำบุญกุศล เพราะการสรรเสริญการทำบุญกุศล ย่อมทำให้ผู้สรรเสริญได้ผลดีในภายภาคหน้า พระพุทธองค์ได้ทรงแสดงไว้ว่า นะเวกะทะยิราเทวโลกัง วะชันติ ผู้มีความตระหนี่เหนียวแน่น ย่อมไปสวรรค์ไม่ได้ พาลาหะเว นัปปสังสันติทานัง คนพาลทั้งหลายย่อมไม่สรรเสริญการให้ทาน ทีโรจะทานังอนุโมทมาโน ส่วนบัณฑิตย่อมยินดีต่อการให้ทานของผู้อื่น เห็นผู้อื่นให้ทานก็ยินดีตาม เตเนวะโสโหติสุขีปรัตถะ ด้วยความยินดีต่อการให้ทานของผู้อื่นนั้น บัณฑิตย่อมได้ความสุขในภายหน้าดังนี้ เพราะฉะนั้นควรที่เราท่านทั้งหลายจะละความตระหนี่เสีย จงสรรเสริญการให้ทาน จงยินดีต่อการที่เห็นผู้อื่นให้ทาน จึงจักได้ความสุขในชาติหน้า ไม่ควรทำตนให้เป็นคนเหนียวแน่น ไม่ควรติเตียนการให้ทาน ไม่ควรเสียใจในเวลาเห็นผู้อื่นให้ทานเป็นอันขาด เพราะว่าจะทำตนให้ได้ความทุกข์ในชาติหน้า ก็แลผู้ตัดสินความโกงด้วยเห็นแก่สินบนนั้น เป็นอันทำบาปด้วยความโลภ ผู้ที่ติเตียนการบูชาพระบรมธาตุนั้น เป็นอันได้ทำบาปด้วยความเลื่อมใสศรัทธา เพราะฉะนั้น จึงควรที่ผู้พิพากษาทั้งหลาย จะละเว้นความโลภในสินบนเสียให้จงได้ ให้นึกไว้เสมอว่าสินบนนั้นแหละจะนำความทุกข์ร้อนให้แก่เราทั้งในชาตินี้และชาติหน้า คือในชาตินี้เราก็จะมีความร้อนใจเสมอ ไม่วันใดก็วันหนึ่ง การกินสินบนของเรานี้จะรู้ไปถึงเจ้านาย จะทำให้คนทั้งหลายเหยียดหยามดูถูกดูหมิ่นเรา จะทำให้เราเสื่อมจากลาภยศสุขสรรเสริญ เสียชื่อเสียง ในชาติหน้าเราก็จะต้องไปตกนรก พ้นจากนรกแล้วจะต้องมาเกิดเป็นเปรต หรือตายไปเป็นเปรตก่อน แล้วจะต้องไปตกนรกต่อภายหลัง ให้นึกสั่งสอนตัวเองอย่างนี้เสมอไป ก็นรกที่ผู้ตัดสินความโกงไปตกนั้น ท่านเรียกว่ากูตะการีนรก มีกล่าวไว้ในคัมภีร์เนมิราชชาดกว่า กูตะการีนรกนั้น เป็นนรกที่มีการลงโทษแก่สัตว์นรกด้วยเบ็ดเหล็กใหญ่ๆ ด้วยการตอกขึงไว้กับพื้นเหล็กแดง คือพวกนายนิรยบาลเอาเหล็กใหญ่ๆเท่าลำตาล เกี่ยวลิ้นของสัตว์นรกออกมา และตอกมือตอกเท้าสัตว์นรก ขึงพืชไว้กับแผ่นเหล็กแดง เหมือนกับขึงแผ่นหนังไว้บนแผ่นหินฉะนั้น พวกสัตว์นรกที่ถูกเกี่ยวลิ้นด้วยเบ็ดขึงไว้บนแผ่นเหล็กแดงนั้น ได้แต่ดิ้นรน เหมือนกับปลาที่เขาโยนไว้ในที่ร้อนฉะนั้น สัตว์นรกเหล่านี้ได้แต่ร้องไห้มีน้ำลายไหล พวกที่ตัดสินความโกงและโกงทรัพย์สินเงินทองของผู้อื่นทั้งสิ้น ย่อมไปตามนรกนี้ ดังนี้ผู้เป็นพยานโกง คือเป็นพยานเท็จโดยเห็นแก่สินจ้างรางวัล ผู้ชิงเอาที่นาที่สวนของผู้อื่น ชิงเอาที่ธรณีสงฆ์ ชิงเอาภรรยาและทรัพย์สมบัติบริวารผู้อื่น ชิงเอาของที่เขาจะถวายแก่ภิกษุสงฆ์ ที่นับว่าเป็นพวกโกงนั้น ก็ตกนรกเหมือนกัน ถ้าไม่ตกนรกนี้ก็ไปตกในโรรุวนรก ซึ่งเป็นนรกใหญ่ อันนับเข้าในนรกใหญ่ทั้งแปด โรรุวนรกนั้นเต็มไปด้วยดอกบัวเหล็กแดงลุกเป็นเปลวเพลิง ล้วนแต่มีหนามคมคม มีสัตว์นรกจมอยู่ในดอกบัวเหล็กแดงนั้นเพียงข้อเท้าก็มี ครึ่งตัวก็มี ตลอดถึงศีรษะก็มี มีเปลวเพลิงไหม้อยู่เป็นนิจ ต้องร้องไห้ดิ้นรนอยู่ในดอกบัวนั้นจนกว่าจะสิ้นบาปกรรม ถ้ายังไม่สิ้นบาปกรรม ก็ไปตกนรกบริวารอีก ไปเกิดเป็นเปรต อสุรกาย สัตว์เดรัจฉานอีก นรกที่เป็นบริวารของโลลุวนรกนั้นยังมีอีกสามชั้น คือชั้นนอกสี่สิบขุม ชั้นในสิบหกขุม ล้วนแต่เต็มไปด้วยความทุกข์ทั้งนั้น เพราะฉะนั้น จึงไม่ควรที่ใครจะโกงผู้อื่นเป็นอันขาด ผู้ที่โกงเขาย่อมไปตกนรกดังที่ว่ามานี้ ในคัมภีร์ไตรภูมิโลกวินิจฉัยว่า ผู้ที่หลอกลวงผู้อื่นเสียทรัพย์สินเงินทอง หาอุบายตัดทอนรายได้ของผู้อื่น ซึ่งอนุโลมเข้าในพวกโกงนั้น ไปตกตำโพธกะนรก คือนรกน้ำทองแดง พวกนายนิรยบาลตักเอาน้ำทองแดงกรอกเข้าปาก ให้ทนลำบากอยู่ตลอดกาลนาน บางจำพวกก็ไปตกอสินขนรก คือนรกที่มีเล็บมือเล็บเท้าเป็นหอกดาบ พวกที่ไปตกนรกนี้ต้องฆ่าฟันกันเองด้วยเล็บมือเล็บเท้า ผู้ที่ตกนรกนี้ได้แก่พวกฉ้อโกงหนึ่ง พวกกบฏฆ่าฟันกันเองหนึ่งดังนี้ ข้อที่ว่าด้วยเปรตติเตียนพระธาตุนั้น ได้กล่าวไว้แล้วว่า เป็นไปด้วยความไม่เลื่อมใสศรัทธา ก็ความไม่เลื่อมใสศรัทธานั้นมีทั้งโทษทั้งคุณ คือไม่เลื่อมใสศรัทธาต่อผู้ที่ควรเลื่อมใสศรัทธา หรือต่อสิ่งที่ควรเลื่อมใสศรัทธา อันได้แก่พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ภิกษุสามเณร พระธาตุเจดีย์ ไม้มีศรีมหาโพธิ์ และรอยพระบาทของพระพุทธเจ้า ก็มีโทษ ถ้าไม่เลื่อมใสศรัทธา ต่อผู้ที่ไม่ควรเลื่อมใสศรัทธา เช่นไม่เลื่อมใสศรัทธาต่อนักบวชนอกพระพุทธศาสนา มีเดียรถี นิครน ปริพาชก ปริพาชิกาเป็นต้น และไม่เลื่อมใสศรัทธาต่อสิ่งที่ไม่ควรเลื่อมใสศรัทธา มีการไม่เลื่อมใสศรัทธาต่อพระสถูปเจดีย์ ที่บรรจุอัฐิของเจ้าลัทธินอกพระพุทธศาสนา และไม่เชื่อถือลัทธินอกพระพุทธศาสนาเป็นต้น ก็เป็นคุณเป็นบุญเป็นประโยชน์ เพราะฉะนั้น พระพุทธองค์จึงได้ทรงแสดงไว้ว่า ผู้เลื่อมใสในสิ่งที่ไม่ควรเลื่อมใส ย่อมได้ประสบบาปเป็นอันมาก ผู้ไม่เลื่อมใส ในสิ่งที่ไม่ควรเลื่อมใส ย่อมได้ประสบบุญเป็นอันมาก ผู้ไม่เลื่อมใส ต่อสิ่งที่ควรเลื่อมใส ย่อมได้ประสบบาปเป็นอันมาก ผู้เลื่อมใสต่อสิ่งที่ควรเลื่อมใส ย่อมได้ประสบบุญเป็นอันมากดังนี้ ก็สิ่งที่ควรเลื่อมใสนั้นได้แก่สิ่งใดบ้าง แก้ว่า ได้แก่พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ และพระพุทธรูป พระสถูปเจดีย์ ไม้ศรีมหาโพธิ์ แต่ว่าพระเจดีย์ตามที่มีอยู่ในวัดบ้านเมืองของเรานี้ ไม่ใช่พระเจดีย์ที่บรรจุพระธาตุของพระพุทธเจ้า หรือพระธาตุของพระสาวกพระพุทธเจ้า ไม่ใช่พระเจดีย์ที่บรรจุพระธรรม เหมือนในประเทศที่พระพุทธเจ้าเกิด เพราะฉะนั้นถึงจะไม่เลื่อมใสนับถือพระธาตุเจดีย์ตามวัดต่างๆ ซึ่งมีอยู่ในบ้านเมืองเรานี้ ก็ไม่มีบาปกรรมอันใด เพราะเหตุใดพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ จึงว่าเป็นสิ่งที่ควรเลื่อมใสนับถือ เพราะเหตุว่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ล้วนแต่ทำให้เกิดประโยชน์สุขแก่โลกทั้งนั้น คือพระพุทธเจ้าก็ทรงทำให้เกิดประโยชน์สุขแก่โลก ด้วยการสั่งสอนให้โลกละทำชั่ว ละบาปทำบุญ พระธรรมคือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ก็ทำให้ผู้ปฏิบัติตามได้ประโยชน์สุขทั้งนั้น พระสงฆ์ผู้เป็นสาวกของพระพุทธเจ้า ก็สั่งสอนคนทั้งหลายให้รู้ดีรู้ชอบ รู้จักบาปบุญคุณโทษด้วยการสั่งสอนตามวิธีต่างๆ มีการเทศนาสั่งสอนเป็นต้น บุคคลผู้ใดจะสั่งสอนคนทั้งหลายให้รู้จักบาปบุญคุณโทษ ประโยชน์และไม่ใช่ประโยชน์ ให้รู้จักสวรรค์นรกนิพพาน ให้รู้จักสิ่งที่ควรทำและไม่ควรทำเสมอพระพุทธเจ้า พระธรรมพระสงฆ์เป็นอันไม่มี ขอท่านทั้งหลายจงนึกดูตามที่ได้ฟังพระเทศมาแล้วนั้นๆเถิด ก็จะเกิดความเข้าใจว่า สัทธาเทวมนุสสานัง พระพุทธเจ้า ครูของเทพพยดาทั้งหลายแท้ สวากขาโตภควตาธัมโม พระธรรมเป็นของที่พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงไว้ดีแท้ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์ผู้เป็นสาวกของพระพุทธเจ้า เป็นผู้ปฏิบัติดีแท้ ดังนี้ เพราะฉะนั้น พราหมณ์ที่ติเตียนการบูชาพระอัฐิธาตุของพระพุทธเจ้านั้น จึงได้เกิดเป็นเปรต ด้วยเหตุที่ไม่เลื่อมใสนับถือในสิ่งที่ควรเลื่อมใสนับถือ เพราะฉะนั้นจึงควรที่คนทั้งหลายจะสอนลูกสอนหลานเหลนให้เลื่อมใสนับถือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ดำรงตนอยู่ในศีลธรรมอันดี อย่าให้ทำบาปด้วยกายวาจาใจ มีการติเตียน พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ดังเปรตตนนั้น จึงจะเป็นการดี สิ้นเนื้อความในกันนี้เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้